สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้นางน้อยบ้านสวนสิพาเพื่อนๆไป วัดผาตากเสื้อเด้อจ้าไปสกายวอล์คค่ะ อยู่อำเภอสังคมนะคะ ไปกับนางน้อยบ้านสวนเด้อพอดีขี่รถผ่านป่าอย่างค่ะ งามก็เลยอยากเก็บภาพให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้าโอเคค่ะ ไปเจอกันอยู่วัดผาตากเสือเลยเด้อจ้า ถึงวัดผาตากเสือแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนางน้อยบ้านสวนสิพาไปไอ้หม่องสกายวอล์กเด้อจ้ะ หม่อง สกายวอล์กแต่นี่นางน้อยบ้านสวนพามาชมวิวกันจ้ะ พาเพื่อนๆมาจุดชมวิวกันเนาะค่ะ ฝั่งพุ่นก็เป็นฝั่งลาวเลยเด้อค่ะเพื่อนๆ พูนนะคะ ฝั่งลาวแล้ว บ่ได้แล่นลงไปหม่องป่าหญ้าหรอกเด้อค่ะเพื่อนๆ <laughs> มันชัน งามเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้นางน้อยบ้านสวนพามาเลาะไอ้ริมโขงค่ะ อำเภอสังคมเนาะค่ะ วัดผาตากเสื้อ เอาละค่ะบัดที่นี้เดี๋ยวนางน้อยสิพาไป หม่องสกายวอล์กนะจ๊ะ สะพานกระจกค่ะเดี๋ยวยางแบบไปหวาดเสียวนำกันเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะป้าบัดที่นี้ นางน้อยพามาชมภาพหม่องนี้แล้วค่ะ ไปต่อนะจ๊ะ ลืมใส่แว่นค่ะเพื่อนๆ เลี่ยมตาเลี่ยมตา บรรยากาศ นางน้อยได้ย่างเข้ามาด้านในแล้วค่ะเพื่อนๆบรรยากาศนะคะ บ่ใครมีคนหรอกค่ะนะคะ คนก็ย้านโควิดนะคะ ก็เลย บ่มีผู้มีคนมาเที่ยวปานใดค่ะ นางน้อยก็ ได้เช็คเบิ่งค่ะว่าเขาเจ้าเปิดบ่เขาเจ้าก็เปิดอยู่เนาะค่ะ เปิดให้มาเที่ยวมาเบิ่งอยู่บางสถานที่ค่ะ แต่ว่า วัดป่าภูก้อนนี่ นางน้อยว่าสิไปมื้อเช้าก็เลย เพิ่นก็บอกว่าโทรไปเช็คเพิ่นก็บอกว่าปิดอยู่ค่ะ วัดป่าภูก้อนยังบ่ได้เปิดให้เที่ยวค่ะ แต่วัดผาตากเสือนี่ก็คือเปิดให้มาค่ะ นางน้อยพา ทุกคนมา ชมวิวหม่องนี้กันจ้ะ บรรยากาศนะคะ นี่เป็นห้องน้ำค่ะ ด้านโน้นก็เป็นโบสถ์เนาะจ้ะ นางน้อยสิได้ย่างขึ้นไปไหว้พระเทิงพู้นอยู่ค่ะ เงียบสงบเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนางน้อยไปย่างสกายวอล์กแล้วเดี๋ยวสิพาเพื่อนๆไปกราบพระนะคะ อยู่โบสถ์ข้างบนพู้นนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆสกายวอล์กนะจ๊ะ
พอลงมาก็ทิ้งไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงเท้ากันด้วยจ้า
ไล่สด
สวมอันนี้ละค่ะ สวมถุงแล้วค่ะเพื่อนๆ นางน้อยสิพามาชมวิวจ้า บ่มีคนเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ เข้าได้ไม่เกิน20คนนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศเนาะค่ะ สกายวอล์ก วัดผาตากเสื้อจ้า นี่ค่ะ วิวดีบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ย่างวนจักรอบนะคะเพื่อนๆ <laughs> บรรยากาศ ย่างถอยหลังค่ะ มีนางน้อยผู้เดียวจ้ะเพื่อนๆ แดดก็เปรี้ยงอยู่ค่ะ มาถึงบ่ายโมงนะจ๊ะ บรรยากาศเป็นไงคะด้านหลัง ได้ใส่แว่นแล้วเด้ กันเลี่ยมตาได้แล้วเนาะค่ะ ใส่หมวกนำผุนแล้ว ชมบรรยากาศไปกับนางน้อยบ้านสวนก่อนเด้อค่ะ ทางผุ่นกับแม่นฝั่งลาวเด้อค่ะ ทางพูนนะคะ เห็นหลังคาเป็นฝั่งลาวจ้า วัดผาตากเสื้อสัญลักษณ์ริมน้ำโขงเพิ่นก็สิ เป็นคล้ายๆง่ามหนังสติ๊กหรือตัวว่ายนะจ๊ะ เป็นแม่น้ำโขงที่แยกนะคะ ส่วนทางพุ่นที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นอำเภอสังคมเด้อค่ะ อำเภอสังคมจะอยู่ด้านนู้นเนาะค่ะ เพื่อนๆ ส่วนฝั่งลาวก็อยู่ข้ามน้ำโขงไปฝั่งนู้นนะจ๊ะ ภูเขาลูกพุ่นเนาะค่ะ หลบมุมกันเนาะ นี่แหละค่ะ นางน้อยก็ได้มากับ น้องสาวกับครอบครัวนะจ๊ะ กับลูกกับหลานค่ะ นี่แหละค่ะทีมงานของนางน้อยบ้านสวนค่ะ ให้เบิ่งภาพรวมๆกันเนาะค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศ เงียบสงบนะจ๊ะ นางน้อยละว่ามีแต่นางน้อยบ้านสวนนี่แหละค่ะ ที่มานี่เนาะค่ะ แล้วก็มาประปรายจ้ะ มาก่อนหน้านี้ก็มีเนาะค่ะ มาทีละขั้นต้องมองต้องแม่งค่ะ แบบว่าได้มาหลายหวือหวาเนาะจ้ะ ครั้งแรกค่ะที่วัดผาตากเสื้อ ที่คนน้อยขนาดนี้นะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่นก็เปิดให้ พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆได้มาท่องเที่ยวอยู่ด้วยจ้ะเพิ่นบ่ได้ปิดค่ะ เอียงจ๋า เอียง เอียงจ๋า บอกหวยนะเอียง หวยออกตัวใดมื้ออื่นแล้ว บอกหวยนะ เลขออกตัวใดเลขอะ พาเพื่อนๆไปไหว้พระกันเด้อจ้า ไหว้พระข้างบนนี่เนาะ อันนี้เพิ่นสร้างแล้วแล้วค่ะเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้นางน้อยมาเพิ่นกำลังก่อสร้างแล้วจ้ะ แต่ตรงนี้คือเพิ่นสร้างองค์พญานาคเรียบร้อยแล้วค่ะ งดงามเนาะค่ะ สวยงามมากๆเลย ไปรับฝ้ายผูกแขน สาธุค่ะ ผูกแขนกับหลวงปู่หลวงตาจ้า อีกครั้งหนึ่งยกมือค่ะ ครั้งหนึ่งยกมือไหว้ สาธุ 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 จ้าเพื่อนๆนางน้อยบ้านสวนก็ได้ทำบุญเรียบร้อยแล้วค่ะอยู่วัดผาตากเสื้อเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนางน้อยบ้านสวนเป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้า